ใครนะฮะ อาม่าขอบคุณครับ อาม่าใกล้ๆไม่เดินมาหานะครับนิดเดียวเอง อะไรนะ มือสั่น มือสั่นก็เดินได้ครับขาไม่สั่น อ๋อได้ครับอาม่ามาเลยฮะเชิญเลยครับอ่า ถ้าขาสั่นก็ว่ากันนี่แค่มือสั่นเฉย ไม่เป็นไร ไม่ต้องถ่ายก็ได้ถ่ายหน่อยฮะ ขอบคุณครับ ครับ อาม่าไม่ฟังใครแล้วจังหวะนี้ ไม่ฟังใครเลย ขอบคุณครับมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ น้ำตาไหลเลยนะฮะขอบคุณครับ จะร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้นะครับ ครับผมจำได้ครับขอบคุณครับอาม่า ไม่สั่นแล้วนะอาม่านะ มาสั่นกว่าเดิมอีกเอ้า ขอบคุณครับแม่ แหม ขอบคุณครับ ยังไม่หมดโอเค อยู่ในเอานิ้วไหนก็ได้ครับคุณแม่เลือกเลยฮะ ตรงไหนดีนะ ไม่เอาใส่ขาวแว่นหนูไหมคุณแม่ ครับขอบคุณครับ อ่าโอเคฮะมา อีกทีอีกทีอ่ะแต่งตัวเด่นกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาตลอดแต่คนนี้ อ่ะเพลงช้าสักหนึ่งเพลงครับ
กับน้องไรอันด้วยนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปกันหน่อยนะแม่แม่จ๋าถ่ายรูปด้วยกันก่อน เดี๋ยวเชิญช่างภาพของเราขึ้นด้านบนเวทีด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวถ่ายภาพกันนิดหนึ่ง
ได้ไปลอยกระทงเหรอฮะ หรือว่าลอยกระทง
<laughs> เดี๋ยวถ่ายภาพกันก่อนนะคะแม่แม่อย่าเพิ่งไปไหนนะ
โอเค
ยืนอยู่ด้วยกันก่อน อ่า
ได้จ้ะ
มีมีพื้นที่ว่างตรงไหนไหมคะ
ขอบคุณครับ
นิ้วน้องยังมีมีข้อบนค่ะ
ขอบคุณครับ
ข้อบนยังว่างอยู่ค่ะ
นะฮะ ยังมีขาวแว่นให้ร้อยอยู่ครับนะฮะได้อยู่ได้อยู่หลายพวงเลย
<laughs> โอ้โห
ขอบคุณครับ
อ่า
ถ่ายรูปหน่อยครับ
ถ่ายรูปหน่อยนะคะ แม่แม่ค่ะ ถ่ายรูปกันหน่อยนะคะ
ครับ
โอเค อยากได้ท่าไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ อ่า
ส่ง mini heart มาไหมอ่าแม่แม่ส่งความรักมาให้น้องเลยค่ะ
ครับอ่า
mini heart มา mini heart มาเลยค่ะ แม่แม่ทุกคนเลย ชูมาค่ะ ชูมา เพราะเดี๋ยวเราจะถ่ายย้อนไปจะเห็นแม่แม่ติดอยู่ทุกท่านเลยนะคะ อุ้ยน่ารักมาก ตรงนี้
เห็นทุกคนครับเห็นทุกคนครับไม่ต้องห่วงนะ
อ่าพร้อมนะคะ สาม สอง หนึ่ง เย้ น่ารักมาก
อีกทีอีกทีครับหนึ่งสองสาม
ไป เย้ โอเคไหมคะได้ไหมเอ่ย
โอเคครับ
ได้นะ โอเค อ่ะเดี๋ยวขอคุยกับน้องนิดนึงนะคะ มาพูดคุยกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ได้เจอกันประมาณ หกเจ็ด เดือน
ครับ
เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปยังไงฮะ
หล่อขึ้น
ครับ
น่ารักขึ้นเออ
คุณพี่ก็สวยขึ้นฮะ
โอ้ย มีนิ้วไหนว่างไหมเดี๋ยวพี่เอาตังค์พี่ก่อน
ได้อยู่กระเป๋าผมก็ว่างนะ
กระเป๋าโอ้ยกระเป๋าว่างค่ะแม่ กระเป๋าว่างเยอะเลย เมื่อกี้เห็นน้องเอามือล้วงอยู่ ยังว่างอยู่เยอะเลย โอเคเดี๋ยวมาคุยกันนิดนึง
ครับ ครับ
รอบนี้เรามาเจอกันในงาน Terminal ยี่สิบเอ็ด เทศกาลเที่ยวงานวัดนะ
ครับผม
ก็รอบนี้ค่ะอยากจะให้ไรอันค่ะช่วยบอกความทรงจำในช่วงเทศกาลแบบเที่ยวงานวัด เด็กๆเคยเที่ยวงานวัดไหม
เที่ยวงานวัดครับ
เที่ยวงานวัดเนาะเออความทรงจำเราที่เราแบบชอบเราประทับใจมีอะไรบ้างครับ
ครับครับ ประทับใจคือประทับใจในงานวัดอยู่แล้วชอบไปเที่ยวงานวัดอะไรเงี้ยสิ่งที่ประทับใจมากกว่านั้นคือการหนีพ่อแม่ออกไปแล้วกลับมาได้โดยที่จับไม่ได้
ครับ อืม เอ้ย สุดยอด
อ่าใช่
เราจะแบบอืมสุดยอดไปเลย
อย่างนั้นดีกว่าครับครับแน่นอนครับใช่ครับความทรงจำที่ดี
อย่างนั้นดีกว่าเป็นความทรงแล้วเคยโดนจับได้ไหม
วันนี้แหละครับพูดความจริงไปแล้ว
<laughs> รู้ละวันนี้รู้ละ
ครับผม
โอเค แล้วขนมขนมงานวัด ถ้าสมมติเราไปงานวัดเราต้องไปทานขนมเนาะอะไรที่เราแบบชอบเลือกมาอย่างเดียวนะ
โอ้ย
ขนมงานวัด
อย่างเดียวเหรอฮะ
อืม ขนมงานวัดอย่างหนึ่งที่เราแบบชอบเลย
คือชอบเยอะมากสายไหมก็ก็ชอบนะแม่
สายไหมก็ชอบอ่า
สายไหมก็ชอบสายไหมก็ได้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 
สายไหมเนาะเออหวานหวานอะไรอย่างงี้นะทานง่ายๆมีคนม้วนสายไหมให้หรือยัง
หวานหวานครับ ใช่ฮะ มีคนม้วนเองครับ
อ๋อม้วนเองให้
ซื้อเองก็ม้วนเองครับ
ให้แม่ม้วนให้
ครับ
<laughs> แม่วันหลังซื้อสายไหมมาแล้วม้วนให้ให้ให้ลูกเลยนะให้ให้น้องเลยนะเออม้วน
ครับ ครับแต่แม่ทานอย่างอื่นดีกว่าฮะน้ำตาลเราขั้นสูงนะครับ
<laughs> เดี๋ยวเบาหวานขึ้นนะโอเค
ครับ
ในงานค่ะ เรามีซุ้มเกมงานวัดมีสามเกมให้น้องไรอันเลือกว่าอยากแบบ
ครับ
ถ้าเลือกเล่นได้อยากเลือกเล่นเกมอะไร มีเกมปาป๋องเกมตักเป็ดเกมสอยดาว ถ้าเลือกเล่นได้อย่างหนึ่งอยากเล่นเกมอะไรครับ
โอ้โหมีปลาป๋องตักเป็ดแล้วก็สอยดาว
เออ สอยดาว ใช่
แหมเอาเป็น
อยากเลือกเล่นอะไร
เอาอะไรดีแม่
เอาอะไรดี
ตักเป็ดนะตักเป็ด
ตักเป็ดอ่า
แม่ว่าตักเป็ดเหรอเอาสอยเอาสอยดาวดีกว่า
แม่บอกตักเป็ด <laughs> ตามใจแม่
จะจะได้จะได้ไม่ต้องนี่ไงแย่งกันไงเล่นมาเล่นอ่า
เอ อแย่งกันโอเคนะคะ เดี๋ยวเผื่ออยากแวะไปเล่นก็แวะไปได้นะคะซุ้มเกมอยู่ทางด้านนี้
ครับนี่ข้างหลังได้ข่าวว่าวันนี้มีใหม่คือมีขับรถด้วย
มีมีเป็นแบบลานรถซิ่งลานรถซิ่งอ่าแล้วก็มียิงปืนอยู่ทางนี
ลานรถซิ่งลานรถซิ่งอ่า ยิงปืนด้ว้ย
ใช่ครับอ่ะให้น้องฝากเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวเทศกาลเที่ยวงานวัดนิดนึงครับ
เยี่ยมเลย เดี๋ยว ครับผม ฝากด้วยครับเทศกาลเที่ยวงานวัดนะครับที่เทอร์มินอลทเวนตี้วันนะครับถึงวันที่ยี่สิบสี่นี้
ใช่ครับ
นะครับผมมาร่วมสนุกได้ครับเดี๋ยวขอกลับบ้านไปแปลงโฉมก่อนแล้วฮะเดี๋ยวมาเล่นใหม่นะครับนะฮะขอให้เดี๋ยวเอาถ่านทาตัวก่อน
<laughs>
<laughs> มาเล่น
โอ้ย
ครับผม
ครับอ่ะฝากผลงานทิ้งท้ายนิดนึง ช่วงนี้ติดตามน้องยังไงดี
ครับละครนะฮะเพลงลำคำเขื่อนแก้วครับวันเสาร์อาทิตย์ สิบเอ็ดโมงทางช่อง Workpoint ครับแล้วก็เอ่อไม่หมดหนี้ครับจันทร์หนึ่งพฤหัสหกโมงเย็นครับผมฝากไปด้วยฮะแล้วก็ซิงเกิลต่างๆทางช่อง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้เลยฮะ
โอเคค่ะนะคะฝากติดตามผลงานน้องด้วยเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ เชื่อว่าวันนี้ทุกคนมีความสุขที่ได้เจอน้องไรอันที่นี่นะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับไรอัล
เช่นกันครับ
กาจบัณฑิตด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคร
ขอบัคุณนะคะ
บ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับที่มามอบความสุขให้นะคะเอาล่ะนะคะ เดี๋ยวแม่ๆรอส่งน้องก่อนนะ โอเคนะคะ งานของเรานะคะยังอยู่กันไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้อย่างที่บอกไปว่ายังมีความสนุกสนานรออยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซนชั้น แอล จี ชั้น G แล้วก็ชั้น สอง ริมแม่น้ำตรงนี้นะคะ เยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบของทานเล่นนะคะ หรือว่าทานแบบจริงจังก็มีนะคะ แวะไปทานกันได้ ทั้งโซนชั้นนี้เลยค่ะ ชั้น G แล้วก็ชั้น แอล จี ก็มีกิจกรรมความสนุกรออยู่นะคะ พรุ่งนี้ค่ะยังมีนะคะกิจกรรมพิเศษค่ะ เป็นการแสดงละครลิงจากคณะลิงประกิตโชว์ตั้งแต่เวลา ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ วันอาทิตย์ค่ะมีมินิคอนเสิร์ตจากไอดอลชื่อดังเลยกว่า ยี่สิบ วงเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็วันนี้ถ้าท่านใดอยากเล่นนะคะ ซุ้มเกมงานวัดค่ะ ดูใบเสร็จในกระเป๋าเลย ถ้ามีบิลใบเสร็จซื้อสินค้าหรือรับประทานอาหารครบ แปดร้อย บาทต่อใบเสร็จ แลกรับสิทธิ์ได้ที่โต๊ะด้านหน้า ถ้ามีบิลใบเสร็จซื้อสินค้านะคะ ไม่จำกัดยอดขั้นต่ำค่ะ ร่วมสนุกกับเล่นเกมนะคะ เป็นเครื่องเล่นงานวัดได้ ไม่ว่าจะเป็นม้าหมุนหรือว่าลานรถซิ่งนะคะ แบบที่น้องบอกไปเมื่อกี้เลยไงมาสนุกกับกิจกรรมภายในงานไปด้วยกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เข้าไปกดไลค์กดติดตามแฟนเพจ Facebook ของศูนย์การค้า Terminal Twenty One พระรามสามด้วย ภาพเมื่อสักครู่เดี๋ยวไปอยู่ในเพจนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามจะได้เห็นภาพบรรยากาศวันนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศแห่งความสุขนะคะ กับเทศกาลเที่ยวงานวัดค่ะ ฝากกิจกรรมดีๆไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอบหน้ากลับมาเจอกันใหม่ วันนี้ให้แม่ๆพี่ๆพ่อๆทุกคนเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะคะ ขอบคุณที่มาสนุกกับกิจกรรมไปด้วยกัน แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะคะ เอาละค่ะ ฝากไว้ด้วยเลยนะคะ ทุกโมเมนต์ความสุขเป็นไปได้ที่นี่กับศูนย์การค้าเทอร์มินอลทเวนตี้วันพระรามสามค่ะ รอบนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่รอบหน้า สวัสดีค่ะ
แหวนมันลอกแล้ว